ไม่ถึงว่า80ประมาณ80
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะ ก็ นี่ครับ เมื่อเช้าเข้ามาดูรอบหนึ่งฮะตอนเย็นก็
เฟรมก็เหลือข้างหน้าล้อนำอย่างเดียว
พี่น้อง ดูครับ
แล้ว
ตัดอย่างเดียวเลย
อืม
ตั
ตัวเดินตัดหมดแล้ว
ดหมดแล้วพี่น้อง
อืม เออนี่ไอ้โต้งมันไม่พูดมันไม่เข้าใจไง
เสียดายครับพี่น้อง
ไอ้โต้งมันไม่พูด เออเออ
ตัวนี้ก็ตัดโอ้ตัวนี้อย่างหนาเลยตัวนี้ หนากว่า ตัวหรือว่าตัวเดียวกัน
เออ
หนากว่าไหม
ตัวไหน
เนี่ย
เออ
ตัวเล็กตัวเดียวกัน
โม กูก็ปวดหัวพอแล้ว
ซ้ำกันละ ความหนา นี่พี่น้อง
อืม
เสียดายไหมครับพี่น้อง
อืมอืม
<laughs> โอ้
เออ
ครั้งแรกครับพี่น้องที่
เดี๋ยว กูถอดลูกได้กูจะถอดลูกเลอร์ไป
ได้มาดู
ให้มึงนะขาย
การถอดหรือว่าการตัดขายเป็นเศษเหล็กของเจ้ารถแมคโครนะครับ นี่
อืม
ส่วนทีมงานช่างก็
เออซอยหมดแล้วเหลือข้างหน้าเดียวข้างหน้าล้อ
ไปนอน ตรงไหนนอนรีสอร์ท
โอ้มันทิ่มดินอยู่ยกไม่ไหววะกูขอโทษทีนะตรงเนี้ย มันทิ่มดินอยู่แล้วมันไม่ไหวไง
โอ้ตรงนี้เสริม มีแผ่นเสริมอ่ะ
ดินอยู่กูไม่รู้จะทำไงวะโอ้ย เออ เอาคันหน้าเลย
ตัวบูมกับตัวอาร์มครับเป็นท่อนเป็นท่อนเลย
เล็มเล็ม
ท่อนใครท่อนมันฮะ
ลงยาก
มันจะเวลาเอาไปลงหรือว่ายกขึ้นยกลงยกลงนะมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าท่อนใหญ่มันยกไม่ไหว
อืม
ต้องใช้ จำพวกรถใหญ่ๆมาขึ้นนะ
ใช่ใช่
มายกนะ
ไวไงเราไวเกิน
ตอนนี้ก็ตัดอย่างเดียวครับ ตัดอย่างเดียวพี่น้องดู ช่วงล่างช่วงเฟรมช่วงอาร์ม
เราไม่ทัน
ช่วงเฟรมช่วง
เราไปแต่เช้า
ล้อนำ ตัดครึ่งเลยฮะ ตัวด้านหน้าด้านหลัง ตัดหมด
อืม
เพื่อที่จะยกขึ้นง่ายครับพี่น้อง
นี่กูไอ้
นี่ค
โต้กู ให้ไว้ ย่อย
งจะเป็นเศษเหล็กจริงๆครับ
อืม กะว่าจะเอาอย่างนั้นเลย
ที่แรกถ้าเราไม่ตัดตัวนี้ก็ไปเป็นฐานตัวนั้นได้เนาะ ฐานตัว
อยู่ที่เก่าที่เดิมเนี่ยตอนแล้วน็อต
ตัวตอกเสาเข็มอะ
แต่มันขยับแล้วไง อยู่อย่างเดิม ยกไม่ขึ้น พรุ่งนี้อาจจะเสร็จ
มหาสารคาม โอ้มาจากสารคามเลยบ่ หรือมาจากไหน ฮะ
มาจากกรุงเทพรถคันนี้
โอ้ บอที่ทำงานไหม
จากกรุงเทพ
มากรุงเทพเลย โอ้ มาจากกรุงเทพเลยพี่น้อง เพื่อที่จะมาซื้อคันนี้ โดยเฉพาะตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่ง ตัดขายเศษเหล็กอย่างเดียวครับ เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรครับจอดทิ้งไว้ หลายปีแล้วเนี่ย คันนี้ ขายสักทีครับพี่น้องเหลืออีกหนึ่งคันนะพี่น้อง อีกหนึ่งคันเจ้าคุณปู่ขายนะครับยัง เมื่อวันนั้นคนมาถ่ายรูปไปนี่ ติดต่อยังไงเงียบ
แต่ไง มันมีกระดูกล่าง ไม่ต้องเป็นแผ่น มีกระดูกหลัง
จบไปแล้วเนี่ยตัวเดินตัด
ก็ต้องผ่านะ
ตัวเดินตัดแล้วไปเหลือข้างล่างอย่างเดียว
มีกระดูกหลังต้องผ่าปะ กระดูกในอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้อกเต่ายัง พวกนี้อกเต่าก็สตาร์ทผ้า
ความคืบหน้าตั้งแต่เราเมื่อเช้าครับ ที่ยังเหลือตัวนี้อยู่ พรุ่งนี้ก็
นี่ถังมาเฮียถังเปล่ามาอีกเออถังเปล่าไม่มีลมนี่
น่าจะหลุดออกหมดทุกตัว
บอกว่าไม่เปิดไงไม่เปิด
แต่พอเย็นมาลมหมด
ได้ถังเปล่ามา
ช่างมาจากกรุงเทพครับมาซื้อ มาตัด
เอาพรุ่งนี้อาจจะจบอ่ะพรุ่งนี้ หมดปัญหาไป
ถ้าตัดเป็นแผ่นมันต้องมีเวลาเป็นกระโดง
ไหน
ไม่ใช่เรา ไม่ต้องพูดเลยหมดปัญหาแล้วบอกตัดยาก แค่นั้นจบ
ต้องมีเวลามีกระโดงงั้นเราตัดยังไงต้องเลาะผ่ากระโดงหลังอะไร
เนี่ยเนาะมันมีแผ่นซับเนาะ แผ่นซับ เป็นช่องไว้เพื่อความแข็งแรงอีกรอบหนึ่ง ซับภายใน ตัดอย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นชั่ง ใช่ไหม อ๋อ ขายยกคันเลย อ่ะ นี่ครับ ก็หลังจากช่างมาจัดการ ก็สภาพนี้แหละ นี่ สภาพที่ตัดแล้วครับ เรียบร้อย พรุ่งนี้ก็คงจะจบอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะ คงจะจบครับ อีกวันหนึ่งคงจะจบ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะครับ สวัสดีครับ